สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆจากสถาบันภาษาไทย กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ กับดรดวงใจบุญญพาสและดิฉันอมรารักษ์วัฒนาปิยลมค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ในประเด็นการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านผอ.ดัดถาการพรหมประโคนค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำบอนครูรุราชบำรุงนะคะ และอีกท่านนะคะ คุณครูสุภัตตาอาถนา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำบอนครูรุราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ค่ะ
ค่ะน้องฝ้ายคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้คุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่กับท่านรองนะคะท่านก็ได้พูดในเชิงนโยบายในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยแล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากจึงนำมาสู่การพูดคุยในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นนะคะค่ะคงต้องขอเรียนถามท่านผู้อำนวยการนะคะในฐานะที่ท่านดูแลโรงเรียนท่านได้นำวิธีการหรือแนวนโยบายของท่านผอ.เขตเนี่ยนะคะรวมถึงตัวกิจกรรมภาษาพาเพลินภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นไปใช้อย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็คือเริ่มต้นจากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติที่ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ภาษาไทยเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยอ่านออกเขียนได้นะคะ อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ ต่อยอดไปสู่การอ่านคิดวิเคราะห์ระดับสูงต่อไปนะคะ ประกอบกับนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่นะคะ ท่านดรสุภสินภูศรีโสมนะคะ ท่านมีนโยบายของการบริหารจัดการเนี่ยคือ เค เค เอ็น โฟร์ พลัส ไนน์ Model นะคะ แล้วหนึ่งในเก้าข้อที่ต้องการจะพัฒนาเนี่ยก็คือการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็นค่ะ จากนโยบายของทางสำนักงานเขตตรงนี้ก็ทำให้โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราชบำรุงเนี่ยได้นำเข้าสู่สนองนโยบายมาสู่การปฏิบัติสู่ห้องเรียนนะคะ ก็จุดเริ่มต้นของบันไดเจ็ดขั้นนะคะ บันไดเจ็ดขั้นภาษาพาเพลินนี้นะคะ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่นะคะ ร่วมกับคุณครูอุไรศรีจันทร์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาเรียงนะคะ แล้วก็ชมรมนะคะ ครูภาษาไทยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้ภาษาพาเพลิน บันไดห้าขั้น ตอนห้าขั้นในครั้งแรกนะคะ ก็จะมีขั้นหาเรื่องให้สนุก แจกลูกสะกดคำ อ่านย้ำนำวิถี แล้วก็คัดลายมือให้ถูกวิธี ขั้นที่ห้าก็คือเขียนตามคำบอกทุกวัน ตอนแรกเนี่ยเราจะมีแค่ห้าขั้นตอนณตรงจุดนี้เท่านั้น หลังจากที่เราต้องการจะต่อยอดนะคะ ต่อยอดให้นักเรียนรู้จักเขียน รู้จักคิดวิเคราะห์นะคะ นำไปสู่การเขียนเรื่องสรุปความต่อไปได้ ก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกสองขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นที่หกแล้วก็ขั้นที่เจ็ดนะคะ แล้วจากนโยบายของทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยนำสิ่งนี้ลงมาปฏิบัติ แล้วประกอบกับในการทดสอบการอ่านการเขียนในแต่ละปีนะคะ ปรากฏว่าเด็กของเราเนี่ยพอเริ่มต้นมาเข้าชั้นป หนึ่ง สามารถอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่พอขึ้นไปชั้นป สอง เราก็สงสัยว่าจากเด็กที่เคยอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไม ทำไมคะแนนการสอบอ่านที่วัดประเมินทั่วประเทศที่สอบพร้อมกันเนี่ยมันจึงลดลง เราก็บอกว่ามันต้องหาวิธีการอะไรเพื่อให้มันเกิดความต่อเนื่องในการที่จะพัฒนาการศึกษาแบบส่งต่อให้ไปถึงทุกชั้น ทุกชั้น ทุกชั้น จนครบจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อย่างปีภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ นักเรียนโรงเรียนของเราก็มีนักเรียนจำนวนหนึ่งที่ยังมีการอ่านการเขียนเนี่ยอยู่ในระดับปรับปรุง เราก็เลยนำนโยบาย การแก้ปัญ การแก้ไขปัญหาการอ่านออกเขียนได้นะคะ โดยใช้กิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหานำลงสู่ปฏิบัตินะคะ การดำเนินงานในสถานศึกษามีทั้งหมด หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมีการสร้างความตระหนัก สร้างความเข้าใจให้กับคุณครู โดยเริ่มจากการประชุมคณะครูก่อนนะคะ ชี้แจงว่าสาเหตุที่เราเกิด เกิดปัญหาเด็กไม่เกิดความต่อเนื่องในการพัฒนาการอ่านการเขียนนะคะ เราจะแก้ไขยังไง คุณครูก็เริ่มสะท้อนมองมาที่จุดแรกก็คือเริ่มมามองที่คุณครูก่อน เราก็เลยตกลงกันว่าถ้าเริ่มพัฒนาที่ตัวครู เราจะใช้เทคนิควิธีการแบบไหน มันถึงจะส่งต่อกันไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาการอ่านการเขียนได้นะคะ ก็เลยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างคุณครูในแต่ละชั้นเรียนนะคะ ทุกชั้นเริ่มตั้งแต่ชั้น ปฐมวัยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ว่าปีนี้นะคะ เราตกลงร่วมกันว่าเราจะพัฒนาเด็กให้ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ แล้วอีกอย่างก็คือเราจะใช้กิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นเนี่ยเข้าไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยในทุกชั้นเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียนนะคะ หลังจากที่มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้บริหารกับคุณครูแล้วนะคะ คุณครูก็ยังต้องต่อยอดนะคะ ไปทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับเด็กๆในห้องด้วยว่าทำยังไงปีนี้เราไม่อยากให้ห้องเราเนี่ยมีเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ คุณครูก็ไป ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับเด็กๆในอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ต้องมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาความรู้ในเรื่องของเทคนิควิธีการเรียนการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย หลายครั้งหลายๆครั้งเราจะมีปัญหาเพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยจะมีปัญหาคือครูไม่ครบชั้น แล้วก็ครูสอนไม่ตรงตามวิชาเอก ยิ่งเป็นวิชาภาษาไทยที่ต้องที่ต้องมี เทคนิครูปแบบหลากหลาย เพื่อจะดึงดูดให้เด็กๆได้ทำความเข้าใจได้ลึกซึ้งมากขึ้นอย่างเงี้ย คุณครูก็เลยต้องมีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนนะคะ ก็เลยดึงกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นตรงเนี้ยเข้ามาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนเรานะคะ ในหลังจากนั้นนะคะ นอกจากเรา พัฒนาคุณครูให้รู้จักเรียนรู้กับเทคนิคต่างๆเหล่านี้ เราก็นำเข้าไปสู่การปฏิบัติในห้องเรียนนะคะ ในห้องเรียนจะมีการ คัดกรองนักเรียนนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ก็คือประเมินออกมาเลยว่าเด็กคนไหนอ่านได้ เด็กคนไหนเขียนไม่ได้ เด็กคนไหนมีปัญหาเรื่องการออกเสียง คุณครูก็จะเอ็กซเรย์เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้ครบทุกๆคนเราจะได้แก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดนะคะ จากนั้นก็มีการทำจัดทำคู่มือนะคะ ประกอบนะคะ เป็น เป็นแนวทางการดำเนินงานการจัดกิจกรรมภาษาพาเพลิน บันไดเจ็ดขั้นตรงนี้ แล้วคุณครูก็จะมีการจัดทำแผนการเรียนรู้นะคะ แบบฝึกหัดทักษะต่างๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียน แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้บริหารทุกๆโรงเรียนต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือเกี่ยวกับการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ เพราะว่าการขับเคลื่อนทุกๆอย่างจะดำเนินการไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ให้การสนับสนุนในส่วนของทรัพยากรตรงนี้นะคะ ที่โรงเรียนของเราก็จะสนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าจะจะจะเป็นการจัดทำบัญชี คำพื้นฐานให้กับเด็กๆ ครบทุกคน ครบทุกชั้นนะคะ จะได้ต่อยอดเอาไปฝึก หรือแม้แต่แบบฝึกหัดเกี่ยวกับการคัดลายมือนะคะ แบบฝึกหัดเกี่ยวกับการอ่านการเขียนต่างๆ เราก็จะสนับสนุนตรงนี้ให้กับคุณครูผู้สอนได้อย่างเต็มที่ค่ะเมื่อเรามีการจัดการเรียนการสอนเนี่ย หลายๆท่านจะสงสัยว่าจากบันไดเจ็ดขั้นนำไปสู่การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยตรงนี้ยังไง ก็คือเราจะอาศัยเป็นเรียกว่าการบูรณาการนะคะ จากชั้นปฐมวัยที่มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเสริมพัฒนาการต่างๆของเด็ก เราก็จะนำกิจกรรมการอ่านการเขียนหาเรื่องให้สนุก ไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทานหรือการฝึกการออกเสียงพยัญชนะออกเสียงสระง่ายๆต่างๆเนี่ยเข้าไปบูรณาการให้เด็กๆได้เกิดความสนุกสนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านรูปแบบของเพลงของเกมต่างๆนะคะ เด็กๆก็จะเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข ต่อมาชั้นป หนึ่ง ก็จะ ต่อยอดได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเด็กได้เรียนรู้มาตั้งแต่ชั้นประถมวัยแล้ว พอเลื่อนชั้นขึ้นมาในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้น เราก็จะง่ายแล้วค่ะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อต่อยอดในการพัฒนาการอ่านการเขียนของเรานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ นอกจากที่ที่เราต่อยอดขึ้นมาในแต่ละระดับชั้นต้องมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นนี้นะคะ เราต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์นะคะ โดยปกติคุณครูที่โรงเรียนนี่จะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะคะ ในวงตอนที่เรารับประทานอาหารกลางวันเนี่ย คุณครูก็จะพูดคุยกันแล้วค่ะถึงเรื่องปัญหาของการจัดการเรียนการสอนในแต่ละวัน อันนั้นเป็นการพูดคุยใน ในกลุ่มย่อยๆ ประเด็นย่อยๆ แต่พอเราครบสัปดาห์นะคะ ครบสัปดาห์เราก็จะมีการจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน หรือที่เรียกว่า พี แอล ซี กันเนี่ยทุกวันศุกร์ เพื่อดูว่าปัญหาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้นที่นำกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นเนี่ยเข้าไปใช้เนี่ยมีปัญหายังไงกันบ้าง เราก็จะมาหาทางออกมาหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน โดยเฉพาะเรามีคุณครูที่เป็นต้นแบบของการกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย ก็คือคุณครูสุภัตราอาถนาก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูคนอื่นๆในโรงเรียนของเราได้นะคะค่ะ การดำเนินงานทุกอย่างจะต่อยอดแล้วก็จะสำเร็จไม่ได้ ถ้าเราไม่มีการนิเทศกำกับติดตามนะคะ อย่างต่อเนื่อง มีการเรียกว่านิเทศกำกับติดตามจากต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีท่านรองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ประจำพื้นที่นะคะ มีท่านศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียน ได้ออกมาคอยชี้แนะแนะนำเทคนิควิธีการต่างๆ เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณครูของเราได้ เมื่อเราเกิดปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับ เทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนนั้น เราก็จะได้พัฒนาขึ้นนะคะ สุดท้ายก็จะมีการสรุปและรายงานผลในทุกๆปีการศึกษานะคะ อย่างรอบที่แล้วถ้ารายงานผ่านระบบก็จะรายงานการอ่านการเขียนผ่านระบบทั่วไป แล้วคุณครูประจำชั้นก็จะทำรายงานเป็นเล่มสรุปเสนอให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรู้รับทราบว่าพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงการอ่านการเขียนของเด็กๆในโรงเรียนของเรานั้นเป็นยังไงนะคะ ส่งผลไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลที่ได้นั้นว่าจากเด็กที่มีปัญหาณตรงนี้เราจะส่งต่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้เด็กคนนี้เรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างมีความสุข
ขออนุญาตสอบถามทางคุณครูสุภัตรานะคะ คุณครูมีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยให้อ่านออกเขียนได้โดยใช้กิจกรรมภาษาพาเพลินด้วยบันไดเจ็ดขั้นนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือเตรียมออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้น โดยวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องนำมาออกแบบวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เตรียมสื่อทำมือที่หลากหลาย สื่อเทคโนโลยี โดยเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติและลงมือทำด้วยตนเองนะคะ นอกจากนั้นยังให้ผู้เรียนมีความเพลิดเพลิน ด้วยบทอาขยาน เพลง เกม บทร้องเล่นจากหนังสือวรรณคดี บทอ่านต่างๆทางภาษาไทยนะคะ ในการเตรียมความพร้อมของผู้เรียน เพื่อที่จะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียน การสอนเจ็ดขั้นดังนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือหาเรื่องให้สนุก เป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียน โดยครูจะใช้เพลง บทอาขยานนิทานหรือนำผู้เรียนออกนอกห้องเรียน ให้ผู้เรียนได้เล่นเกม เกิดความสนุกสนาน มีความสนใจพร้อมที่จะเรียน ขั้นที่สองก็คือขั้นแจกลูกสะกดคำ เป็นการนำคำจากขั้นที่หนึ่งนะคะ มาให้ผู้เรียนอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ ซึ่งในขั้นนี้ผู้เรียนจะต้องได้ร่วมกิจกรรมอย่างสนุกนะคะ โดยครูนำบัตรพยัญชนะ บัตรสระหรือบัตรตัวสะกดนะคะ ติดบนกระดาน แล้วให้ผู้เรียนฝึกอ่านสะกดคำ จากนั้นก็ให้ผู้เรียนเล่นเกม โดยนำพยัญชนะต้นตัวอื่นๆนะคะ ที่คุณครูแจกให้ไปเปลี่ยนจากมอม้าเป็นคำอื่น ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้คำที่หลากหลาย ตามที่คุณครูได้ออกแบบไว้ ขั้นตอนที่สามนะคะ อ่านย้ำนำวิถี คุณครูก็นำคำจากขั้นที่สองนะคะ มาให้ผู้เรียนได้อ่านซ้ำย้ำทวนนะคะ โดยอ่านสะกดคำหรืออ่านเป็นคำนะคะ จนคล่องแล้วผู้เรียนก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และขั้นนี้คุณครูสามารถนำคำในบัญชีคำพื้นฐาน ให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่านนะคะ และพัฒนาการอ่านไปตามระดับขั้น ขั้นที่สี่ คัดลายมือให้ถูกวิธี คุณครูก็จะนำคำจากขั้นที่สามนะคะ มาให้ผู้เรียนได้ฝึกคัดลายมือตามแบบกระทรวงศึกษาธิการ หัวกลมตัวมนนะคะ พยัญชนะที่มีหัวผู้เรียนจะต้องคัดหัวก่อน หรือคุณครูต้องแนะนำในการวางสระและวรรณยุกต์ เวลาเขียนเวลาคัดต้องให้ถูกที่ด้วยนะคะ ขั้นที่ห้า เขียนตามคำบอกทุกวัน ในขั้นตอนนี้เป็นการประเมินการจัดกิจกรรม ที่ผ่านมาแล้วสี่ขั้นตอนนะคะ เพื่อให้ผู้เรียน เรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะคะ ขั้นตอนที่หก อ่านคิดวิเคราะห์เรื่อง เป็นขั้นตอนที่ผู้เรียนได้ฝึกอ่านได้ฝึกคิดวิเคราะห์เรื่องจากเรื่องราวที่อ่านว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร โดยในระดับชั้นต้นๆ อาจให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่านนิทานอีสปสั้นๆนะคะ ซึ่งมีตัวละครมีฉากนะคะ ก็มีต้นมีกลางมีจบ ให้ผู้เรียนได้ฝึกอ่านขั้นที่เจ็ดนะคะ เขียนเรื่องสรุปความ จากเรื่องที่อ่านผู้เรียนได้ข้อคิดหรือคติสอนใจอย่างไร ก็ให้ผู้เรียนเขียนสรุปความส่งคุณครู ออกมาอ่านหน้าชั้นเรียนนะคะ อ่านให้เพื่อนๆฟังเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เมื่อผู้เรียนได้รับการฝึกฝนกิจกรรมบ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะความชำนาญนะคะ ครูก็จะค่อยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้อ่านข่าว หรืออ่านบทร้อยกรอง หรือบทอ่านสั้นๆ ตามลำดับจากง่ายไปยาก ก็จะทำให้ผู้เรียนบรรลุตามจุดประสงค์ที่วางไว้ค่ะ
ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณครูสุภัตรามากเลยนะคะ ก็ชัดเจนละเอียดมากเลยนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมภาษาพาเพลินบันไดเจ็ดขั้นนะคะ เวลาเราอาจจะเหลือไม่มากนะคะ ก็คงต้องขอให้ท่านผอ.โรงเรียนนะคะ ช่วย ทิ้งท้ายนะคะ ในเรื่องของการพัฒนางานภาษาไทยสั้นๆ สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
ค่ะสำหรับการพัฒนางานในเรื่องของภาษาไทยนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าเราอยากให้ภาพของเด็กเป็นยังไง คุณภาพของผู้เรียนเป็นยังไง เราต้อง เรียกว่า ถอดบทเรียนนะคะ ถอดบทเรียนถอดปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนในแต่ละชั้นในแต่ละปีนั้นนะคะ มาให้เห็นภาพว่าสิ่งไหนที่ควรนำไปแก้ไขสิ่งไหนควรปรับในเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนของเรา กิจกรรมภาษาพาเพลินที่โรงเรียนของเรานำเสนอในวันนี้นะคะ อาจเป็นจุดเล็กๆที่จุดประกายให้เกิดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสนุกสนานนะคะ แต่ว่ามันจะต่อเนื่องและสนุกได้ก็อยากจะฝากให้สอดแทรกไปถึงใช้วรรณคดี เรื่องที่เราได้ตรงนี้นอเนื้อเชื้อไขในวรรณคดี เราสามารถนำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนได้ ก็ฝากให้พี่น้องเพื่อนครูทุกๆท่าน ผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะ ค่ะ เพื่อให้เด็กทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เราก็ยังคงร่วมพูดคุยอยู่กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ในประเด็นการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ